ของจันทบุรีกับบ้านแหลมค่ะ วันนี้ค่ะร้านนี้ก็ส้มตำ สวัสดีค่ะ วันนี้คำแปงก็มาทำงานนะคะ ตอนนี้คำแปงอยู่จันทบุรีก็อยู่จางวางนะคะ จางวางก็อยู่แถวๆใกล้ๆกับบ้านแหลมนะคะ บ้านแหลมก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้ากลับลงไปด้านนู้นใช่ไหมถ้าเป็นด้านนู้นก็คือกลับจันทบุรีโป่งน้ำร้อนจันทบุรีด้านนี้ก็จะขึ้นไปบ้านแหลม เป็นฝั่งชายแดนที่คำแปงข้ามไปเนาะ จางวางนะคะ วันนี้ก็เป็นตลาดนัดจางวางนะคะก็จะมีของขายเยอะแยะเนาะมีร้านอาหารแต่ว่าเขาก็เก็บของไปเรียบร้อยนะคำแปงก็ มาสายนะคะ มาตอนนี้ก็ได้ประมาณ9 โมง 10 โมง สวัสดีค่ะ วันนี้คำแปงก็มาทำงานนะคะ ตอนนี้คำแปงอยู่จันทบุรีก็อยู่จางวางนะคะ จางวางก็อยู่แถวๆใกล้ๆกับบ้านแหลมนะคะ บ้านแหลมก็จางวางนะคะ ตลาดจางวางก็คือจันทบุรีค่ะ อยู่ติดกับชายแดนของ บ้านแหลมค่ะ เป็นตลาด ที่แบบว่าเป็นข้างในก็เป็นตลาดสดนะคะ ข้างในเป็นตลาดสดค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ มีดาราประจำช่องติดนิดๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตลาดจางวางเขาเรียกว่าตลาดจางวางมาบ่อยค่ะ หนูก็มาทำงานอยู่ร้านน้ำนะคะ ก็ขอบคุณเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้ากลับลงไปด้านนู้นใช่ไหมถ้าเป็นด้านนู้นก็คือกลับจันทบุรีโป่งน้ำร้อนจันทบุรีด้านนี้ก็จะขึ้นไปบ้านแหลม เป็นฝั่งชายแดนที่คำแปงข้ามไปเนาะ น้ำเนาะ มาทำงานนะคะ อันนี้คำแปงก็พาชมบรรยากาศรอบๆของตลาด ในเป็นตลาดสดแล้วข้างนอกก็จะมีขายน้ำขายอะไรนะคะ อันนี้ก็ติดกับถนนใหญ่ที่คำแปงมาทำงานค่ะ ก็พาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็ ในขณะเนาะ อันนี้ก็มีแสงหรือเปล่าคะวิ่งตรงไปแล้วก็จะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนจะเป็นบ้านแหลมนะคะ ตลาดชายแดนบ้านแหลมค่ะ ที่จะข้ามไป เนาะ อันนี้ก็มีแสงหรือเปล่าคะวิ่งตรงไปแล้วก็จะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนจะเป็นบ้านแหลมนะคะ ตลาดชายแดนบ้านแหลมค่ะ ที่จะข้ามไป ทุเรียนมังคุดลำไยนะคะ เป็นที่ส่งออกเนาะ ส่งออกนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะบรรยากาศรอบๆที่คำแปงอยู่นะคะ คำแปงก็พาชมชายแดนนะคะ ตอนนี้คำแปงก็อยู่ฝั่งชายแดน ของจันทบุรีกับบ้านแหลมค่ะ วันนี้ค่ะร้านนี้ก็ส้มตำด้านนู้นก็เป็นขายของนะคะ มีทุกอย่างนะคะ เป็นเขาเรียกตลาดจางวางค่ะ ก่อนที่จะไปถึงบ้านแหลมเนาะมันมีแยกหลายแยกเนาะตรงนี้คำแปงก็มาบ่อยนะคะ มาทำงานนะคะ อยู่ที่ร้านจางวางนะคะ ตลาดจางวางก็คือจันทบุรีค่ะ อยู่ติดกับชายแดนของ บ้านแหลมค่ะ เป็นตลาด ที่แบบว่าเป็นข้างในก็เป็นตลาดสดนะคะ ข้างในเป็นตลาดสดเริ่มเก็บของทยอยออกไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ คำแปงก็จะไปทำงานต่อนะคะ ก็พาเพื่อนๆชมสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็อยู่ติดเนาะถ้าด้านนู้นก็จะเริ่มเก็บของทยอยออกไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ คำแปงก็จะไปทำงานต่อนะคะ ก็พาเพื่อนๆชมสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็อยู่ติดเนาะถ้าด้านนู้นก็จะจางวางนะคะ วันนี้ก็เป็นตลาดนัดจางวางนะคะ ก็จะมีของขายเยอะแยะเนาะมีร้านอาหาร แต่ว่าเขาก็เก็บของไปเรียบร้อยนะคำแปงก็ มาสายนะคะ มาตอนนี้ก็ได้ประมาณ9 โมง 10 โมงเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้ากลับลงไปด้านนู้นใช่ไหมถ้าเป็นด้านนู้นก็คือกลับจันทบุรีโป่งน้ำร้อนจันทบุรีด้านนี้ก็จะขึ้นไปบ้านแหลม เป็นฝั่งชายแดนที่คำแปงข้ามไปเนาะ มีไก่วิเชียรนะคะใครอยากกินเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ตลาดจางวางนะคะฝั่งด้านนู้นก็เป็นตลาดนัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แผงขายผลไม้เนาะ คือเขตชายแดนเนาะชายแดนที่จะข้ามไปบ้านแหลมนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้ก็ทำงานเช่นเดิมนะคะ ก็ทักทายเพื่อนๆพาเพื่อนๆชมตลาดชายแดนนะคะ ตอนนี้คำแปงก็อยู่ฝั่งชายแดน ของจันทบุรีกับบ้านแหลมค่ะ วันนี้ค่ะร้านนี้ก็ส้มตำค่ะ ด้านนู้นก็ยังไม่ได้เดินไปเนาะเพราะว่าอยู่ด้านนู้นก็จะเป็นขายของนะคะมีทุกอย่างนะคะเห็นเนาะอันนี้ก็มีแสงหรือเปล่าคะวิ่งตรงไปแล้วก็จะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนจะเป็นบ้านแหลมนะคะ ตลาดชายแดนบ้านแหลมค่ะ ที่จะข้ามไป ทุเรียนมังคุดลำไยนะคะ เป็นที่ส่งออกเนาะ ส่งออกนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะบรรยากาศรอบๆที่คำแปงอยู่นะคะ คำแปงก็พาชมที่เรามาทำงานแล้วก็พาเพื่อนๆชม อันนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะคำแปงก็เริ่มงานแล้วนะคะ อันนั้นก็ด้านนู้นฝั่งตรงข้ามก็เป็นลงผลไม้นะคะลงทุเรียนเนาะจางวางนะคะ วันนี้ก็เป็นตลาดนัดจางวางนะคะ ก็จะมีของขายเยอะแยะเนาะมีร้านอาหารแต่ว่าเขาก็เก็บของไปเรียบร้อยนะคำแปงก็ มาสายนะคะ มาตอนนี้ก็ได้ประมาณ9 โมง 10 โมงเริ่มเก็บของทยอยออกไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ คำแปงก็จะไปทำงานต่อนะคะ ก็พาเพื่อนๆชมสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็อยู่ติดเนาะถ้าด้านนู้นก็จะเป็น ก็เริ่มของทยอยเก็บไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตลาดจางวางของ จันทบุรีนะคะ นี่ค่ะ วันนี้คำแปงก็มาทำงานเช่นเดิมนะคะ อยู่จางวางค่ะ ด้านนู้นก็เป็นขายของนะคะ มีทุกอย่างนะคะ เป็นเขาเรียกตลาดจางวางค่ะ ก่อนที่จะไปถึงบ้านแหลมเนาะมันมีแยกหลายแยกเนาะตรงนี้คำแปงก็มาบ่อยนะคะ มาทำงานนะคะ อยู่ที่ร้านนาไก่วิเชียรค่ะใครอยากกินเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ตลาดจางวางค่ะฝั่งด้านนู้นก็เป็นตลาดนัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แผงขายผลไม้เนาะด้านนู้นก็เป็นขายของนะคะ มีทุกอย่างนะคะ เป็นเขาเรียกตลาดจางวางค่ะ ก่อนที่จะไปถึงบ้านแหลมเนาะมันมีแยกหลายแยกเนาะตรงนี้คำแปงก็มาบ่อยนะคะ มาทำงานนะคะ อยู่ที่ร้านนา ก็เริ่มของทยอยเก็บไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตลาดจางวางของ จันทบุรีนะคะ นี่ค่ะ วันนี้คำแปงก็มาทำงานเช่นเดิมนะคะ อยู่จางวางค่ะที่เรามาทำงานเราก็พาเพื่อนๆชม อันนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะคำแปงก็เริ่มงานแล้วนะคะ อันนั้นก็ด้านนู้นฝั่งตรงข้ามก็เป็นลงผลไม้นะคะลงทุเรียนเนาะที่เรามาทำงานเราก็พาเพื่อนๆชม อันนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะคำแปงก็เริ่มงานแล้วนะคะ อันนั้นก็ด้านนู้นฝั่งตรงข้ามก็เป็นลงผลไม้นะคะลงทุเรียนเนาะ นี่ก็ร้านน้ำนะคะ นี่ค่ะถ้าขึ้นไปฝั่งนู้นนะคะ เราวิ่งตรงไปคือเขตชายแดนเนาะชายแดนที่จะข้ามไปบ้านแหลมนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้ก็ทำงานเช่นเดิมนะคะ ก็ทักทายเพื่อนๆพาเพื่อนๆชมตลาดมีอาหารการอยู่การกินผลไม้เสื้อผ้า มีทุกอย่างค่ะคำแปงก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ตอนเช้าเขาเพิ่งเก็บของไปนะคะเขาเพิ่งเก็บของเนาะตอนนี้เลยเนาะอันนี้ก็มีแสงหรือเปล่าคะวิ่งตรงไปแล้วก็จะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนจะเป็นบ้านแหลมนะคะ ตลาดชายแดนบ้านแหลมค่ะ ที่จะข้ามไปมีอาหารการอยู่การกินผลไม้เสื้อผ้า มีทุกอย่างค่ะคำแปงก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ตอนเช้าเขาเพิ่งเก็บของไปนะคะเขาเพิ่งเก็บของแล้วตอนนี้ที่เรามาทำงานเราก็พาเพื่อนๆชม อันนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะคำแปงก็เริ่มงานแล้วนะคะ อันนั้นก็ด้านนู้นฝั่งตรงข้ามก็เป็นลงผลไม้นะคะลงทุเรียนเนาะที่เรามาทำงานเราก็พาเพื่อนๆชม อันนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะคำแปงก็เริ่มงานแล้วนะคะ อันนั้นก็ด้านนู้นฝั่งตรงข้ามก็เป็นลงผลไม้นะคะลงทุเรียนเนาะชายแดนนะคะ ตอนนี้คำแปงก็อยู่ฝั่งชายแดน ของจันทบุรีกับบ้านแหลมค่ะ วันนี้ค่ะร้านนี้ก็ส้มตำเริ่มเก็บของทยอยออกไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะคำแปงก็จะไปทำงานต่อนะคะ ก็พาเพื่อนๆชมสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็อยู่ติดเนาะถ้าด้านนู้นก็จะจางวางนะคะ วันนี้ก็เป็นตลาดนัดจางวางนะคะ ก็จะมีของขายเยอะแยะเนาะมีร้านอาหาร แต่ว่าเขาก็เก็บของไปเรียบร้อยนะคำแปงก็ มาสายนะคะ มาตอนนี้ก็ได้ประมาณ9 โมง 10 โมงเนาะอันนี้ก็มีแสงหรือเปล่าคะวิ่งตรงไปแล้วก็จะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนจะเป็นบ้านแหลมนะคะ ตลาดชายแดนบ้านแหลมค่ะ ที่จะข้ามไปเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้ากลับลงไปด้านนู้นใช่ไหมถ้าเป็นด้านนู้นก็คือกลับจันทบุรีโป่งน้ำร้อนจันทบุรีด้านนี้ก็จะขึ้นไปบ้านแหลมเป็นฝั่งชายแดนที่คำแปงข้ามไปเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้คำแปงก็มาทำงานนะคะ ตอนนี้คำแปงอยู่จันทบุรีก็อยู่จางวางนะคะ จางวางก็อยู่แถวๆใกล้ๆกับบ้านแหลมนะคะ บ้านแหลมก็ นี่ก็ร้านน้ำนะคะ นี่ค่ะถ้าขึ้นไปฝั่งนู้นนะคะ เราวิ่งตรงไป ก็เริ่มของทยอยเก็บไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตลาดจางวางของ จันทบุรีนะคะ นี่ค่ะ วันนี้คำแปงก็มาทำงานเช่นเดิมนะคะ อยู่จางวางค่ะ นี่ก็ร้านน้ำนะคะ นี่ค่ะถ้าขึ้นไปฝั่งนู้นนะคะ เราวิ่งตรงไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้ากลับลงไปด้านนู้นใช่ไหมถ้าเป็นด้านนู้นก็คือกลับจันทบุรีโป่งน้ำร้อนจันทบุรีด้านนี้ก็จะขึ้นไปบ้านแหลมเป็นฝั่งชายแดนที่คำแปงข้ามไปเนาะ น้ำเนาะ มาทำงานนะคะ อันนี้คำแปงก็พาชมบรรยากาศรอบๆของตลาด นี่ก็ร้านน้ำนะคะ นี่ค่ะถ้าขึ้นไปฝั่งนู้นนะคะ เราวิ่งตรงไปค่ะ ด้านนู้นก็ยังไม่ได้เดินไปเนาะเพราะว่าอยู่ด้านนู้นก็จะเป็นขายของนะมีทุกอย่างนะคะไก่วิเชียรค่ะใครอยากกินเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ตลาดจางวางนะคะฝั่งด้านนู้นก็เป็นตลาดนัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แผงขายผลไม้เนาะจางวางนะคะ ตลาดจางวางก็คือจันทบุรีค่ะ อยู่ติดกับชายแดนของ บ้านแหลมค่ะ เป็นตลาด ที่แบบว่าเป็นข้างในก็เป็นตลาดสดนะคะ ข้างในเป็นตลาดสดไก่วิเชียรค่ะใครอยากกินเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ตลาดจางวางค่ะฝั่งด้านนู้นก็เป็นตลาดนัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แผงขายผลไม้เนาะคือเขตชายแดนเนาะชายแดนที่จะข้ามไปบ้านแหลมนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้ก็ทำงานเช่นเดิมนะคะ ก็ทักทายเพื่อนๆพาเพื่อนๆชมตลาดชายแดนนะคะ ตอนนี้คำแปงก็อยู่ฝั่งชายแดน ของ ของจันทบุรีกับบ้านแหลมค่ะ วันนี้ค่ะร้านนี้ก็ส้มตำเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้ากลับลงไปด้านนู้นใช่ไหมถ้าเป็นด้านนู้นก็คือกลับจันทบุรีโป่งน้ำร้อนจันทบุรีด้านนี้ก็จะขึ้นไปบ้านแหลม เป็นฝั่งชายแดนที่คำแปงข้ามไปเนาะ นี่ ในเป็นตลาดสดแล้วข้างนอกก็จะมีขายน้ำขายอะไรค่ะ อันนี้ก็ติดกับถนนใหญ่ที่คำแปงมาทำงานค่ะ ก็พาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็ ในขณะ ในเป็นตลาดสดแล้วข้างนอกก็จะมีขายน้ำขายอะไรค่ะ อันนี้ก็ติดกับถนนใหญ่ที่คำแปงมาทำงานค่ะ ก็พาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็ ในขณะค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ มีดาราประจำช่องติดนิดๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตลาดจางวางเขาเรียกว่าตลาดจางวางมาบ่อยค่ะ หนูก็มาทำงานอยู่ร้านน้ำนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนค่ะ ด้านนู้นก็ยังไม่ได้เดินไปเนาะ